สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ค่ายดังเสียนักร้องสร้างชื่อ เพจดังเม้าท์ ค่ายเพลงเสียนักร้องดังแบบไม่รู้ตัว งานนี้นายห้างรู้หรือยัง มีเรื่องราวในวงการบันเทิงที่ชาวเน็ตเม้าท์ขาเผือกทำการบ้านหนักอีกแล้ว ซึ่งงานนี้เป็นเรื่องราวในแวดวงของนักร้องลูกทุ่งและค่ายเพลงดัง สิบหก สิงหาคม หกห้า เพจ เฟซบุ๊ก คนลูกทุ่ง เผยเรื่องแซ่บระบุว่า ค่ายดังสูญเสียนักร้องสร้างชื่อค่าย หมดสัญญาแล้ว นายห้างยังไม่รู้ นักร้องรุ่นใหญ่ที่เป็นนักร้องสร้างชื่อให้ค่ายเพลงดัง จนเพลงขึ้นติดอันดับต้นๆของสถานีวิทยุทั่วประเทศมาแล้ว ได้หมดสัญญากับค่ายไปแบบเงียบๆ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนายห้างคนใหม่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งบริหารหมาดๆ สั่งการให้ผู้บริหารค่ายเตรียมจัดการต่อสัญญาให้เรียบร้อย เพราะถือเป็นนักร้องสร้างชื่อและมีแฟนเพลงทั่วประเทศรู้จักทั้งเพลงทั้งตัวนักร้อง แต่ไม่รู้เหตุใดการสั่งของนายห้างมือใหม่กลับเป็นการสั่งน้ำมูก จนสัญญาของนักร้องสร้างชื่อให้ค่ายคนนี้หมดลงแบบไร้การติดต่อจากทางค่าย งานนี้ไม่รู้ว่านายห้างคนใหม่จะทราบหรือยัง หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป มีเหล่าขาเมาส์สงสัยว่าเป็นนักร้องและค่ายเพลงไหนกัน งานนี้คงต้องติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ